สวัสดีค่ะ เที่ยงนี้มาก้าวทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าสื่ออินเทอร์เน็ตเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคข้อมูลข่าวสารของคนในเมืองหลวงค่ะ โดยเฉพาะคนในกรุงเทพแล้วก็คนที่มีอุปกรณ์ smart device ต่างๆนะคะ ข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเป็นข่าวที่อยู่ในความสนใจของคนไทยหลายๆคน แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่าการบริโภคผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตนั้น สามารถที่จะเอาชนะสื่อโทรทัศน์ได้ วันนี้เราเลยบุกมาถึงออฟฟิศของบริษัท Google นะคะไปคุยกับทางผู้บริหารค่ะว่าสถิติการค้นหาข้อมูลของคนไทยที่ผ่านมาและเป็นยังไงนะคะโดยเฉพาะประเด็นข่าวดังที่ผ่านมาด้วยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้ยินข่าวเรื่องของศิลปินดาราอย่างคุณเจนนี่เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าออนไลน์เนี่ยคึกคักมากเลยกว่าก่อนที่โทรทัศน์จะออกข่าวซะอีกนะคะ อยากถามรายละเอียดข้อมูลตรงนี้ว่าวันนั้น Google ได้จับสถิติอะไรออกมาบ้างคะ
ต้องบอกว่าข่าวของเจนนี่เป็นถือว่าเป็น มันเป็น spike ที่มันมาเร็วแล้วไปเร็ว คือ 3 วันแล้วก็หายไปเลย แต่ขึ้นสูงมากอันนี้ยอมรับเลย คือถ้าเปรียบเทียบกับข่าวอื่นๆใน 3 วันนั้นนะก็คือเจนนี่ขึ้นสูงสุดนะฮะ
มีคำแนะนำสำหรับธุรกิจโทรทัศน์นะคะที่ในยุคที่คนหันมา search ข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเนี่ยควรจะต้องมีการปรับตัวหรือว่าควรจะต้องมีการเสริมข้อมูลกันยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าเป็นสื่อที่น่าจะส่งเสริมกันได้ เพราะ มันไม่มีทางที่อินเทอร์เน็ตจะมาแทนทีวีนะครับ เนื้อหาที่เราเห็นอยู่ในทีวีอันนั้นนะผมว่าเรามีค่อนข้างเยอะแหละแต่สิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องของอนาคตนะที่อยากจะแนะนำให้ ทั้งคนที่เป็นโปรดิวเซอร์เจ้าของรายการนะก็คือควรจะพยายามให้มีเนื้อหาสำหรับโลกออนไลน์มากขึ้น เพราะมันคือสิ่งที่ผู้บริโภคคนไทย หากันอยู่
ค่ะมีนักการตลาดหลายๆคนบอกนะคะว่าการทำผังรายการโทรทัศน์ในปัจจุบันเนี่ยจะไม่ได้เป็นการทำผังรายการแบบเดิมแล้ว เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยจะใช้การ search ผ่านทาง Google แทนนะคะตรงนี้ข้อมูลเป็นยังไงบ้างคะแล้วก็ถ้าเกิดจะทำแบบนี้ต่อไปเนี่ยมีคำแนะนำยังไงคะ
คือข้อที่หนึ่งก็คือเราจะเห็นเลยว่าละครแบบฮอร์โมนน่ะที่เป็นครั้งแรกที่เรามีละครที่ถือว่าเป็นละครแบบ ออนไลน์แบบเพียวๆเลย แล้วคนน่ะ ติดตามอ่ะมากกว่าละคร ดังๆเลย นะครับในทีวี ประเด็นที่สองอ่ะเราก็จะเห็นเลยว่าเสน่ห์ของการดูละครผ่านอินเทอร์เน็ตคืออะไร ก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะดูตอนไหน เราสะดวกดูตอนไหนก็คือเราก็ดูตอนนั้น
ค่ะไม่เฉพาะเพียงแต่วงการโทรทัศน์วงการสื่อสารมวลชนเท่านั้นนะคะที่จะต้องปรับตัวกับการแพร่กระจายของอินเทอร์เน็ตหรือว่าการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะวงการโฆษณานะคะหรือว่าวงการอื่นๆนั้นก็คงจะต้องปรับตัวเช่นกันค่ะติดตามข่าวสารเหล่านี้ได้ดีๆนะคะจากรายการ MCOT.net ของเราทุกข่าวเที่ยงพฤหัสบดีและวันอังคารค่ะส่วนช่วงนี้ไปติดตามต่อกันในช่วงของพาเหรดไอทีและดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ ชาวสะเอียบอำเภอ2จังหวัดแพร่ออกแถลงการขอโทษชาวไทยและ Google หลังจากเข้าใจผิดไปห้อมล้อมรถยนต์ Street View ซึ่งเข้าไปถ่ายภาพ 360 องศาในพื้นที่ โดยคิดว่าเป็นพวกสอดแนมเก็บข้อมูลสร้างเขื่อนค่ะ ด้าน Google ยืนยันรถ Street View ไปเฉพาะพื้นที่สาธารณะ และปฏิบัติตามกฎหมายไทย ตอนนี้เก็บภาพมาได้แล้ว 17 จังหวัดค่ะ
The first one from the top
นี่คือความมั่นคงทางพลังงานยุคต่อไปค่ะ
of the cascade system, and the micrometer stage from the cascade
นักวิทยาศาสตร์ ที่สหราชอาณาจักร ประสบความสำเร็จในการสร้างเซลล์พลังงานจุลินทรีย์
collection water here.
เปลี่ยนปัสสาวะเป็นกระแสไฟฟ้า
And this is
ซึ่งเพียงพอสำหรับการชาร์จมือถือได้แล้วค่ะ เร่งพัฒนาต่อยอดสร้างห้องสุขาที่ผลิตไฟฟ้าต่อไป